สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mednun Channel และเกม The Sims โฟร์ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่มาแนะนำวิธีการตั้งค่า Mod WickedWhims นะคะสำหรับผู้ที่ไม่มี มอดแปลไทยนะคะ ก็มีวิธีการตั้งค่าดังนี้นะคะ ก็เข้ามาที่ตัวน้องซิมนะคะ หลังจากที่ดาวน์โหลดและติดตั้งแล้วนะคะ วิธีการดาวน์โหลดและก็ติดตั้งนะคะ ดูได้ที่คลิปแนะนำวิธีการติดตั้งนะคะ แล้วพร้อมดาวน์โหลดที่เป็นภาษาไทย ในช่องของ Mednun Channel นี้นะคะ ก็หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ลง mod ใดๆก็ตามนะคะ เรียบร้อยหรือว่าอัปเดตแล้วมาที่ Game Option ด้วยนะคะ แล้วไปที่ Other นะคะ ดูว่ากด Enable Custom Content and Mods แล้วก็ Skip Mod Allow หรือยัง ถ้าเกิดยังไม่กดนะคะ ให้กดติ๊กถูกไว้นะคะ แล้วก็ Apply Change นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็กด Save แล้วก็เข้าใหม่นะคะ ถึงจะ mod ถึงจะทำงานนะคะ ถ้าไม่กด สอง ตัวนั้นก็คือ mod จะไม่ทำงานนะคะ โอเค หลังจากที่เข้ามาแล้วนะคะ เราก็มาคลิกที่ตัวน้องนะคะ Wicked นะคะ ไปที่ Setting ที่เราจะดูก็คือในส่วนของโหมดการ เปลือยกายนะคะ เราไม่อยากให้น้อง เปลือยกายไปทุกสถานที่หรือว่าโป๊ไปตลอดแบบทั้งแมปนะคะ ก็ให้มาดูที่คำว่าหัวข้อในส่วนของ Nudity Setting นะคะ นี่เลื่อนลงมาตรงคำว่า Outfit Undressing Setting นะคะ นี่ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะคะ เป็น Outfit เอ่อ Advanced Outfit Setting นะคะ คลิกตรงนี้นะคะ Dress up when going off home lot นะคะ ถ้าเราไม่ติ๊กนะ ถ้าน้องเปลือยกายอยู่ เวลาไปที่อื่นน้องก็จะจะยังคงแบบในชุดวันเกิดเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราคลิกตัวนี้ ปุ๊บ เวลา น้องต้องไปที่อื่นหรือว่าออกจากบ้านนะคะ น้องจะแต่งตัวอัตโนมัตินะคะ หัวข้อที่สองก็คือ ในส่วนของ Sex Setting นะคะ ตั้งค่ายังไงไม่ให้ โดนปฏิเสธ ไม่ให้ นกนะคะ ก็ไปที่ตัวนี้นะคะ Sex Setting แล้วเลื่อนลงมาคำว่า Cheat แบบว่าโกงเนี่ยนะคะ ตัวคลิกตัวนี้นะคะ always accept sex นะคะ ถ้าเราไม่คลิกเลยโอกาสที่เรา ตัวนี้ก็คือจะเราขอไปเขาก็จะไม่ say yes กับเรานะ จะ say no อย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดเราคลิก ให้ขึ้นสีเขียวแค่หนึ่งขีดนะ ก็มีโอกาสทั้งเขาจะ say yes และ say no ถ้าเขากลัวแบบว่า เอ้ย การนอกใจหรือว่ากลัวการตั้งครรภ์นะคะ ก็จะปฏิเสธเรานะ แต่ถ้าเกิดเขาแบบตอนนั้นเขามีอารมณ์ที่ต้องการ ที่จะมีเพศสัมพันธ์ด้วย เขาก็จะโอเคกับเรานะคะ แต่เราแบบว่าขอความชัวร์ขอแล้ว say yes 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 อย่างเดียวนะคะ แล้วก็กดตัวนี้นะคะ ให้ขึ้นเป็นสีเขียวเต็มเต็มทั้งสองนะคะ หลังจากนั้นก็ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เราจะไม่เข้าไปควบคุม เอ็น พี ซี นะ ยกเว้นใครอยากจะไปควบคุมการมีเพศสัมพันธ์ของ เอ็น พี ซี ก็ติ๊กได้นะคะ ตรงอื่นเราไม่มีแล้วนะ โอเค พอดูเรื่องเซ็กส์แล้วนะคะ เราก็จะกลับมาที่ในส่วนของการตั้งค่า การตั้งครรภ์นะคะ นี่คลิกเข้ามาตรงนี้นะคะ ไปที่การตั้งค่าการตั้งครรภ์โหมดนะคะ ตัวนี้ ถ้าเรากด disable นะคะ เราก็ ไม่ว่าจะแบบมีเพศสัมพันธ์กับใครก็ตามนะคะ ถ้าเรากด disable ตัวนี้จะโอกาสในการท้องนี่ไม่มีเลยนะคะ แต่ถ้าเราเกิดใช้ตัว circle ตัวนี้คือรอบประจำเดือนนะคะ ก็สมจริงนะคะ โหมดตัวนี้จะสมจริงก็คือว่าเหมือนชีวิตจริงเราก็หน้าเจ็ดหลังเจ็ดอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็ Simple Mode ตัวนี้ก็เรากำหนดเองได้ว่าจะให้ซิมแบบมีโอกาสเสี่ยงที่จะท้องได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรก็ได้ที่เราแบบหรือว่าเฮ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราไปตั้งค่าเองได้นะคะ แต่โดยปกติเวลาเราเล่นนะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ โหมดสมจริงนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นให้แบบว่าเอ่อมีสามารถมีสามีภรรยาได้หลายคนโดยที่ไม่เกิดอาการหึงหวงอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่าตัวนี้
ก็คลิกตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็ ตัว Romance Age ตัวนี้นะคะก็ restrict restriction ตัวนี้ switch ก็คืออยากให้แบบว่าซิมวัยรุ่น ซิมวัยผู้ใหญ่ หรือรักข้ามรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกิดขึ้นได้ก็คลิกตัวนี้นะคะ นี่เราคลิกไปแล้ว แล้วก็อีกอันนึงก็คือส่วนของ headline effect setting นะคะ นี่ค่ะตัว plump นะคะ ถ้าเกิดเราคลิกตัวนี้มันก็จะขึ้นมีเขียวๆ แต่ถ้าเกิดเราแบบว่าไม่อยากให้มันมีเขียวๆนะคะ เราก็ กลับเข้ามา setting ได้ที่ headline effect setting อีกครั้งหนึ่ง disable ไปนะคะ นี่ก็จะเป็น disable แล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะคะ ให้น้องมาที่นี่แล้วกัน WickedWhims อ่า random นี่ ไปค่ะ เราจะต้องซื้อไอเทมพวก ถุงยางอนามัย ยาคุมกำเนิดอะไรพวกนี้นะคะ เพื่อให้แบบสนับสนุนในการเล่นมอดนี้นะคะ วิธีการนะคะ ในการซื้ออันนี้นะคะ เราก็ซื้อที่ purchase wicked item นะคะ ก็จะมีแชมพูกำจัดโลน เมื่อเรามีเพศสัมพันธ์นะคะ มีโอกาสที่จะติดโรคทางเพศสัมพันธ์ได้ แล้วก็ใช้ ตัวนี้นะคะ แชมพูนะ แล้วก็ส่วนทั้งสามนี้นะ ก็คือผ้าอนามัยนะคะ ก็จะมีสามกล่องสามแบบนะคะ ก็เลือกได้ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือ Wicked Birth Control ตัวนี้ก็คือตัวพิวนะคะ ก็จะเป็นยาคุมกำเนิดนะคะ ยาคุมซื้อมาอันนึง ตัวนี้ก็ตัวนี้เป็นยานะคะ เป็นยาที่แบบแก้เครียดหรือว่าแก้ปวดท้องเมนนะคะ ก็ซื้อมา อันนี้ก็ส่วนคอนดอมก็ถุงยางอนามัยเราซื้อมา นี่วิธีนี้ วิธีนี้นะคะ ของที่เราสั่งไว้จะมาส่งในวันเช้าวันถัดไปคือวันพรุ่งนี้นะคะ ก็พอไปรษณีย์มาส่งปุ๊บเขาก็จะเอาแบบพัสดุมาใส่ในกล่องนี้นะคะ แล้วก็คลิกรับได้ เดี๋ยวเอาออกก่อน เอามาตั้งตรงนี้อะใกล้ๆ เราก็สามารถคลิกได้นะคะ อ่ะเสร็จแล้ว นี่นะ ตอนนี้คือน้องโป๊อยู่นะคะ ใช่ไหม เราถ้าเราแบบมาที่นี่ซิอ่ะจอกเฮีย น้องโป๊อยู่ นี่ค่ะ พอน้องโป๊อยู่ ถ้าเกิดเราออกไปอยู่ข้างนอกนะคะ เราตั้งค่าไว้แล้วนะว่าออกจากบ้านปุ๊บต้องแต่งตัว น้องก็แต่งตัวแล้วนะคะ อืม นี่ ทีนี้กลับมาที่การซื้อไอเทมต่อนะ นอกจากเราจะสั่งซื้อผ่านคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะคะ ก็เราก็สามารถที่เข้าที่โหมด การสร้างนะคะ นี่ มาที่ในส่วนของ Object by Function แล้วก็ Show All นะคะ แล้วก็เลือก Content Custom Content นะคะ นี่มันก็จะเห็นตัวนี้นะคะ ถุงยางอนามัย ยารักษา เอ่อ ยาแก้ปวดท้องเมน ก็ ผ้าอนามัยนะคะ แล้วก็ ซื้อมาทั้งสามอันเลยก็ได้ ผ้าอนามัยนะคะ นี่ อันนี้ก็คอนดอม อันนี้ยาคุมกำเนิด แชมพูกำจัดโลน อ่ะ โอเค วิธีการใช้นะคะ เราจะต้องลากเข้ามาเนี่ย ของพวกนี้นะคะ นะ นี่ค่ะ ลากเข้ามานะ นี่ถุงยางอนามัย เอ่อ ถุงยางอนามัยนี่ให้ผู้ชายพกแล้วกันเนาะ เราพกอันเดียวก็ได้ นี่นะคะ วิธีการใช้งานนะ เดี๋ยวให้น้อง น้องเป็นนางเงือก นี่ค่ะ ให้สวิมมาเล่าก่อน น้องเป็นนางเงือก น้องผู้ชาย อ๋ออ๋อ วิธีการใช้นะคะ ไอเทมพวกนี้มันจะอยู่ในกล่อง ถ้าเราจะใช้เราจะต้องเปิดนะคะ ก็คือ Open Box ตัวนี้นะคะ เห็นไหมมันก็จะออกตัวแล้ว มันก็จะมีตัวกล่องอีกอันนึง แล้วก็ต้องเป็น Unpack Box ด้วย อันนี้คือผ้าอนามัยแบบสอดนะคะ นี่ เราก็ต้องคลิกตัวนี้ ให้ เอ่อ เปิดขึ้น นี่ มันก็จะได้อันนี้ แล้ววิธีการใช้ผ้าอนามัยนะคะ มีให้เลือกระหว่างเราใช้เอง นี่ ไปเข้าห้องน้ำเลย ก็จะเดินใช้ หรือ เอ่อ auto use นะคะ เราจะให้แบบมันเป็น auto ไหม คือถ้าแบบให้ลืมใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็กด no auto นะคะ แต่ถ้าเกิดแบบว่า เอ้ย ให้ใช้ไปเหอะ ก่อนที่จะเกิดแบบเหมือนน้องจะใช้อัตโนมัติก่อนที่จะเป็นเมนอะไรเงี้ย น้องก็จะเตรียมพร้อมก็กดตัวนี้ได้นะคะ แต่ตอนนี้เราใช้โหมด realistic อยู่นะคะ ก็คือต้องมาเข้าห้องน้ำใช้นะคะ ส่วนถุงยางอนามัยก็เราแค่เปิดตัวนี้ได้มานะคะ เนี่ยค่ะ ถุงยางอนามัยนะ ตัวนี้นะคะ ก็เปิดกล่องมา unpack เหมือนกัน แล้วมันก็จะเป็นซองอย่างนี้นะคะ ถึงเวลาน้องก็จะใช้อัตโนมัติ แต่ถ้าเราไม่ให้น้องใช้อัตโนมัติก็เลือก disallow condom นะคะแล้วก็สำหรับยาแก้ปวดท้องเมนนะคะ ถ้าน้องอ่าเป็นประจำเดือนหงุดหงิด แล้วก็ปวดท้องนะคะ ก็กดกินได้ take pill ตัวนี้นะคะ ส่วนยาคุมกำเนิดต้องกด unpack box ด้วยนะคะ ก็จะได้เป็นแผงยาคุมมา เราจะให้กินแบบว่ากินเอง ก็กด take pill ได้นะคะ หรือว่าเราไม่ให้กินออโต้นะ เราจะกินเองเนี่ย ก็กด disallow นะคะ birth control นะคะ ตัวนี้ออก ส่วนแชมพูกำจัดโลนนะคะ น้อง น้องเข้ามานี่เร็ว วิธีการใช้แชมพูนะคะ ก็คือ อ่ะเดี๋ยวเอาให้น้องผู้ชาย น้องผู้ชายขึ้นมา วิธีการใช้แชมพูนะคะ ก็คือต้องอาบน้ำก่อน น้องมาอาบน้ำ เทค ต้องอาบน้ำก่อนนะคะ ถึงจะใช้ได้นะ อาบน้ำอยู่นะคะ แล้วก็กดใช้ตัวนี้นะคะ Use Medicine นี่ คือแชมพูเนี้ยต้องอาบ ต้องใช้ขณะอาบน้ำเท่านั้นนะคะ โอเค เรียบร้อย แล้วทีนี้ไหนดูซิน้องมาให้ต่ำตม เราขอมีเพศสัมพันธ์นะคะ กับคนนี้ เนี่ย เนี่ย ขอเป็น เราขอเป็นมีเพศสัมพันธ์กับคนนี้นะคะ นี่คือเมียเขามาด้วยนะ คนนี้เป็นเมียเขานะคะ เราตั้งค่าไว้แล้วนะว่า เอ้ย เขาต้องไม่ปฏิเสธเรานะ นะ ลองไปดูซิ เราตั้งค่าไว้แล้ว จะได้ผลไหมจัดไหมคะ <laughs> มาสิ <laughs> เขาโอเคไหม ก็โอเคนะคะ ทดสอบว่ามีโอกาสตั้งครรภ์ไหมตรงนี้ หรือถ้าเป็นของเกมนะก็คือ เทค ตัวนี้ก็ทดสอบการตั้งครรภ์ตัวนี้นะคะ เราไปดูซิว่ามีโอกาสตั้งครรภ์ยังอยู่ในช่วงปลอดภัยไหม หรือว่าเป็นช่วงอันตรายนะคะ เขาบอกว่า โอกาส ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย แสดงว่าเราอยู่ในระยะปลอดภัยนะคะ เนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ถ้าเข้ามาเนี่ย เรา มอดนี้นะคะ เราสามารถดู เอ วี ได้นะคะ หรือว่าหนังผู้ใหญ่ได้นะคะ นี่ สามารถดูได้นะ เนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ดูแล้วถูกอกถูกใจยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กันได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ